ໜັງສືຈາກພຸດທະພົດ ຄະຣາວາສຊັ້ນເລີດ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ຄວາມຮູ້ສຶກໄດ້ເກີດຂຶ້ນແກ່ເຮົາວ່າ ຜົນວິບາກແຫ່ງກຳສາມຢ່າງນີ້ແລ ທີ່ເຮັດໃຫ້ຄົນມີລິດຫຼາຍ ມີອານຸພາບຫຼາຍ ຄື ໜຶ່ງ ທານະ ຄືການໃຫ້ ສອງ ທາມະ ການບັງຄັບໃຈ ສາມ ສັນຍະມະ ການສັງລວມລະວັງ ດັ່ງນີ້ ວິທີກວດສອບວ່າ ເປັນຄຳສອນຂອງພະຜູ້ມີພະພາກຫຼືບໍ່ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ຖ້າພິກຂຸໃນທຳວິໄນນີ້ ຈະຍ່ອມກ່າວຢ່າງນີ້ວ່າ ຂ້າພະເຈົ້າຟັງມາແລ້ວ ໄດ້ຮັບມາແລ້ວ ສະເພາະພະພັກຜູ້ມີພະພາກເຈົ້າວ່າ ນີ້ເປັນທຳ ນີ້ເປັນວິໄນ ນີ້ເປັນຄຳສອນຂອງພະສາສະດາ ດັ່ງນີ້ ພວກເຈົ້າຢ່າພ້າວຮັບຮອງ ຢ່າພ້າວຄັດຄ້ານ ຈົ່ງກຳນົດເນື້ອຄວາມນັ້ນໃຫ້ດີ ແລ້ວນຳໄປສອບສວນໃນສູດ ນຳໄປທຽບຄຽງໃນວິໄນ ຖ້າບໍ່ເຂົ້າກັນ ທຽບຄຽງກັນບໍ່ໄດ້ ຈົ່ງແນ່ໃຈວ່າ ນັ້ນບໍ່ແມ່ນຄຳສອນຂອງພະຜູ້ມີພະພາກແນ່ນອນ ພິກຂຸຕົນນັ້ນຈື່ຈຳມາຜິດ ພວກເຈົ້າຈົ່ງປະຖິ້ມຄຳເຫຼົ່ານັ້ນເສຍ ຖ້າເຂົ້າກັນໄດ້ ທຽບຄຽງກັນໄດ້ ຈົ່ງແນ່ໃຈວ່າ ນັ້ນເປັນຄຳສອນຂອງພະຜູ້ມີພະພາກແນ່ນອນ ພິກຂຸອົງນັ້ນຈື່ຈຳມາຢ່າງດີແລ້ວ ພວກເຈົ້າຈົ່ງຮັບເອົາໄວ້ ການມີທຳຂອງຕະຖາຄົດຢູ່ໃນໂລກ ຄືຄວາມສຸກຂອງໂລກ ຄະລາວາສຄັບແຄບ ເປັນທາງມາແຫ່ງທຸລີ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ຕະຖາຄົດເກີດຂຶ້ນໃນໂລກນີ້ ເປັນພະອະລະຫັນ ຜູ້ຕລັດສະຮູ້ຊອບດ້ວຍຕົນເອງ ສົມບູນດ້ວຍວິຊາແລະຈະລະນະ ດຳເນີນໄປດີ ຮູ້ແຈ້ງໂລກ ເປັນສາລະຖີຝຶກ ຄົນທີ່ຄວນຝຶກ ບໍ່ມີໃຜຍິ່ງກວ່າ ເປັນຄູຂອງເທວະດາແລະມະນຸດ ເປັນຜູ້ເບີກບານ ແລ້ວຈຳແນກທຳສັ່ງສອນສັດ ພິກຂຸທັງຫຼາຍ ຕະຖາຄົດນັ້ນ ໄດ້ເຮັດໃຫ້ແຈ້ງຊຶ່ງໂລກນີ້ ກັບທັງເທວະດາ ມານ ພົມ ຊຶ່ງໝູ່ສັດ ກັບທັງສະມະນະພາມ ພ້ອມທັງເທວະດາແລະມະນຸດ ດ້ວຍປັນຍາອັນຍິ່ງເອງແລ້ວ ປະກາດໃຫ້ຜູ້ອື່ນຮູ້ແຈ້ງຕາມ ตถาคตนั้น แสดงธรรมงดงามในเบื้องต้น ในท่ามกลาง และในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทางอรรถะ คำอธิบาย พร้อมทางพยัญชนะ หัวข้อ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง คหบดี หรือ บุตรคหบดี คนที่เกิดในตระกูลอื่นใด ในภายหลัง ย่อมฟังธรรมนั้น คันฟังแล้วย่อมเกิดศรัทธาในตถาคต กุลบุตรนั้นผู้ประกอบอยู่ด้วยศรัทธา ย่อมพิจารณาเห็นว่า คฤหัสถ์คับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลี ส่วนบรรพชาบวช เป็นโอกาสว่าง มันบ่เป็นไปด้วยโดยง่าย ที่เฮาผู้อยู่ครองเฮือนเช่นนี้ จะประพฤติพรหมจรรย์นั้น ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์โดยส่วนเดียว เหมือนเปลือกสังที่เขาขัดสะอาดดีแล้ว ถ้าจังใด เฮาควรที่จะโกนผมและหนวด ครองผ้าย้อมผาด ออกจากเฮือนไป บวชเป็นผู้มีเฮือนเถิน การดำรงชอบโดยทิศหกของฆราวาส ข้าแต่ พระองค์ผู้เจริญ ในอริยวินัย มีการนอบน้อม ต่อทิศทั้งหกแนวใดข้าน้อย พระองค์จง ทรงแสดงธรรม ที่เป็นการนอบน้อม ต่อทิศทั้งหกในอริยวินัยเถิน คหบดีบุตร เมื่อใด อริยสาวกละเสียได้ ซึ่งกรรมกิเลส สี่ประการ บ่กระทำอันใด อันเป็นบาป โดยฐานะทั้งสี่ และบ่ยอมเสพทางเสื่อม อบายมุข แห่งโภคะหกทาง เมื่อนั้นเขาชื่อว่า เป็นผู้ปราศจากกรรมอันเป็นบาปรวมสิบสี่อย่าง เป็นผู้ปิดกั้นทิศทั้งหก โดยเฉพาะแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ ชื่อว่าเขา ปฏิบัติแล้ว เพื่อชนะโลกทั้งสอง ทั้งโลกนี้และโลกอื่น เป็นอันเขา ปรารภกระทำครบถ้วนแล้ว อรัตโท เขาเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ภายหลังแต่กายตาย เพราะการทำลายแห่งกายดังนี้ กรรมกิเลสสี่ประการ อันอริยสาวกนั้น ละเสียได้แล้วเป็นแนวใดหนอ คหบดีบุตร ปาณาติบาต เป็นกรรมกิเลส อทินนาทาน เป็นกรรมกิเลส กาเมสุมิจฉาจา เป็นกรรมกิเลส มุสาวาท เป็นกรรมกิเลส กรรมกิเลสสี่ประการเหล่านี้ เป็นกรรมอันอริยสาวกนั้น ละขาดแล้ว อริยสาวก บ่กระทำกรรมอันเป็นบาป โดยฐานะ ทั้งสี่เป็นแนวใดหนอ ผู้ถึงซึ่ง สันทาคติ ลำเอียงเพราะหัก ชื่อว่า กระทำกรรมอันเป็นบาป ผู้ถึงซึ่งโทสาคติ ลำเอียงเพราะเคียดชัง ชื่อว่าการทำกรรมอันเป็นบาป ผู้เสื่องถึงโมหาคติ ลำเอียงเพราะความโง่ ชื่อว่ากระทำกรรมอันเป็นบาป ผู้ถึงซึ่งพยาคติ ความลำเอียงเพราะย้านกลัว ชื่อว่า กระทำกรรมอันเป็นบาป คหบดีบุตร เมื่อใด อริยสาวกบ่ถึงซึ่งสันทาคติ บ่ถึงซึ่ง โทสาคติ บ่ถึงซึ่งโมหาคติ บ่ถึงซึ่งพยาคติ เมื่อนั้นชื่อว่า บ่กระทำกรรมอันเป็นบาป โดยฐานะ ทั้งสี่เหล่านี้ ดังนี้ อริยสาวก บ่เสพทางเสื่อมแห่งโภคะหกทางเป็นแนวใดหนอ คหบดีบุตร การตามประกอบในธรรมเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เนื่องด้วยของเมา คือสุราและเมรัย เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบ ในทางเที่ยวเฮฮา ในเวลาวิกาล เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การเที่ยวไปในที่ชุมนุมแห่งความเมา เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในธรรม เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทคือการพนัน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในความ มีมิตรชั่ว เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ การตามประกอบในทางเกียจคร้าน เป็นทางเสื่อมแห่งโภคะ คหบดีบุตร อริยสาวก เป็นผู้ปิดกั้นทิศทั้งหก โดยเฉพาะแล้วเป็นแนวใดหนอ คหบดีบุตร จงฮู้ว่า ทิศทั้งหกเหล่านี้ มีอยู่คือ จงฮู้ว่ามารดาบิดา เป็นปุรัตถิมทิสะ ทิศเบื้องหน้า จงฮู้ว่า อาจารย์ เป็นทักขิณาทิสะ ทิศเบื้องขวา จงฮู้ว่า บุตรภรรยา เป็นปัจฉิมทิสะ ทิศเบื้องหลัง จงฮู้ว่ามิตรสหาย เป็นอุตตรนิชะ ทิศเบื้องซ้าย จงฮู้ว่าทาสกรรมกร เป็นเหตุทิมาทิสะ ทิศเบื้องต่ำ จงฮู้ว่า สมณพราหมณ์ เป็นอุป ริมาทิสะ ทิศเบื้องเทิง หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องหน้า คหบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือ มารดาบิดา อันบุตรควรปฏิบัติต่อโดยฐานะ ห้าประการคือ หนึ่ง เพิ่นเลี้ยงเฮามาแล้ว ฮู้จักเลี้ยงเพิ่นตอบ สอง เฮาจักเฮ็ดเวียกของทาน สาม เฮาจักดำรงวงตระกูล สี่ เฮาจักประพฤติตน ให้สมเป็นทายาท ห้า เมื่อเพิ่นทำกาละล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศหา คหบดีบุตร ทิศเบื้องหน้าคือ มารดาบิดา อันบุตร ปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์ บุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ห้ามบ่ให้เฮ็ดชั่ว สอง ให้ตั้งใจอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปะ สี่ ให้มีคู่ครองที่เหมาะสม ห้า มอบมรดกให้เมื่อสมควรแก่เวลา เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหน้านั้น เป็นอันว่า กุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม บ่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องขวา คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคือ ครูอาจารย์ อันศิษย์ควรปฏิบัติต่อโดยฐานะ ห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการลุกขึ้นยืนหับ สอง ด้วยการเข้าไปคอยหับใช้ สาม ด้วยการเชื่อฟังอย่างยิ่ง สี่ ด้วยการอุปถากิจการต่างๆ ห้า ด้วยการศึกษาศิลปวิทยาโดยเคารพ คหบดีบุตร ทิศเบื้องขวาคือ อาจารย์ อันศิษย์ปฏิบัติต่อโดยฐานะ ห้าประการเหล่านี้คือ ย่อมอนุเคราะห์ศิษย์โดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง แนะนำในทางที่ดี สอง ให้ศึกษาดี สาม บอกศิลปะวิทยาโดยบ่ปิดบัง สี่ เฮ็ดให้เป็นที่รู้จักในมิตรสหาย ห้า กระทำการคุ้มครองในทิศต่างๆ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องขวานั้นเป็นอันว่า กุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม บ่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องหลัง คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือ ภรรยา อันสามีควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการยกย่อง สอง ด้วยการบ่ดูหมิ่น สาม ด้วยการบ่ประพฤตินอกใจ สี่ ด้วยการมอบความเป็นใหญ่ในหน้าที่ให้ ห้า ด้วยการให้เครื่องประดับ คหบดีบุตร ทิศเบื้องหลังคือภรรยา เมื่อสามีปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์สามีโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง จัดแต่งเวียกงานให้ดี สอง ช่วยเหลือญาติพี่น้องของสามี สาม บ่ประพฤตินอกใจ สี่ รักษาทรัพย์ที่สามีหามาได้ ห้า ดุมั่นขยันขันแข็งในเวียกงานทั้งหลาย เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องหลังนั้นเป็นอันว่า กุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมบ่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องซ้าย คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือ มิตรสหาย อันกุลบุตรควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยการช่วยเหลือ สอง ด้วยการเว้าจาที่อ่อนโยน สาม ด้วยการประพฤติที่เป็นประโยชน์ สี่ ด้วยการวางตัวเสมอกัน ห้า ด้วยการบ่กล่าวคำอันเป็นสิ่งที่เฮ็ดให้แตกกัน คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือ มิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้ ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว สอง รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว สาม เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย สี่ บ่ทิ่มมิตรในยามมีอันตราย ห้า นับถือสมาชิกในวงตระกูลของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมบ่มีภัยเกิดขึ้น หน้าที่ที่ควรปฏิบัติต่อทิศเบื้องต่ำ คหบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือ ทาสกรรมกร อันเป็นกุลบุตร ควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ ด้วยการให้เฮ็ดเวียกตามกำลัง สอง ด้วยการให้อาหารและกลางวัน สาม ด้วยการรักษาพยาบาลในยามเจ็บไข้ สี่ ด้วยการแบ่งอาหารที่เขาบ่เคยได้กินให้ ห้า ด้วยการให้พักเวียกตามสมัย ให้ไปเที่ยวตามกาลเวลา คหบดีบุตร ทิศเบื้องต่ำคือ ทาสกรรมกร อันเจ้านายปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์เจ้านายโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง เป็นผู้ลุกขึ้นเฮ็ดเวียกก่อนเจ้านาย สอง เลิกเวียกลุนหลังเจ้านาย สาม ถือเอาแต่ของที่เจ้านายให้ สี่ เฮ็ดเวียกให้ดีที่สุด ห้า นำเกียรติทุนของเจ้านายไปเล่าลือ เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องต่ำนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม บ่มีภัยเกิดขึ้น ໜ້າທີ່ທີ່ຄວນປະຕິບັດຕໍ່ທິດເບື້ອງເທິງ ຄະຫະບໍດີບຸດ ทิศเบื้องเทิงคือ สมณพราหมณ์ อันกุลบุตรควรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการคือ หนึ่ง ด้วยเมตตากายกรรม สอง ด้วยเมตตาวจีกรรม สาม ด้วยเมตตามโนกรรม สี่ ด้วยการบ่ปิดประตู คือยินดีต้อนรับ ห้า ด้วยการคอยถวายอามิสทาน คหบดีบุตร ทิศเบื้องเทิงคือ สมณพราหมณ์ อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะหาประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะหกประการคือ หนึ่ง สอนบ่ให้เฮ็ดบาป สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม อนุเคราะห์ด้วยใจอันดีงาม สี่ ให้ฟังในสิ่งที่บ่เคยได้ฟัง ห้า บอกสอนสิ่งที่เคยฟังมาแล้ว ให้แจ่มแจ้งถึงที่สุด หก บอกทางสวรรค์ให้ เมื่อเป็นดังนี้แล้ว ทิศเบื้องเทิงนั้น เป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษม บ่มีภัยเกิดขึ้น